พี่คิดว่าเสน่ห์ของตัวเองคืออะไรคะ เสน่ห์ของฉันก็คือ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าตอบคำถามดีกว่า อะไรเนี่ย สมาธิสั้นมากอะ สมาธิสั้นมาก อะไรกันคะเนี่ย หวานหรือแซ่บ หวานค่ะ เป็นคนหวานหวาน แซ่บไม่เป็นนะคะ พี่สิตาชอบใครใน CGM คำถามเบสิกแต่ตอบยากมาก สิตาชอบ member ใหม่ ชอบกินอะไรคะ ชอบกิน honey butter chip ชอบกินข้าวต้ม ชอบกิน คานิมิโซะ roommate อยู่ครบปะ อยู่คนเดียวค่ะตอนนี้ เกาหลีหรือญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ทุกคน จะบอกว่าความแซ่บน่ะ มันก็เป็นอุปทานหมู่นะ <laughs> บางครั้งอ่ะ เขาก็แค่อยากจะแต่งตัวแบบฟรีสไตล์ ทุกคนก็อุปทานหมู่ว่าเขาอยากจะแซ่บอะไรเงี้ย ข้าวตุ๋นใช่ ไม่ได้กินข้าวตุ๋นนานมากเลยแฮะ ติดเซมครั้งแรกสิตารู้สึกยังไง รู้สึกว่า ว้าว แต่คิดถึงสิตาต้องทำไงคะ คิดถึงสิตาต้องดูสิตานะ ติดเซมครั้งแรกคือตอนแรกอ่ะ น่าจะเล่าให้ฟังหลายรอบแล้ว ก็คือ เวลาแบบ ตอนเข้ามาเข้าวงติดตอนติดสมัยติด CGM ใหม่ๆใช่ไหม ก่อนที่จะถูกส่งตัวมาเชียงใหม่อะ ที่บ้านก็พูดไว้ว่า เออ ก็ตั้งใจทำเข้าไป ไม่ต้องหวือหวามากก็ได้ แบบไม่ได้ขออะไรมากมาย ขอแค่แบบเกาะเกาะแบบตามๆเข้าไปก็พอให้มันแบบ เออ นั่นแหละ ให้มันดูให้แบบว่าให้พออยู่รอดอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่คิดว่า <laughs> จะฟลุกนะคะ ก็รู้สึกว่าตกใจเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่ได้แบบ อะไรอย่างนี้ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ทุกคน ดูฮาวเป้งแล้วร้องไห้ โอ้ยจริงเหรอ เสียดายมากๆที่ฮาวเป้งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดออกใช่ไหม จะส่งหลานไปออดิชั่น CGM รุ่น2ได้เลยมาเลย แต่แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเส้นทางไอดอลเหรอ เส้นทางไอดอลมันก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหมล่ะทุกคน แบบคือสิตาก็มีเพื่อนหลายคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่า มาแบบมาเข้าแบบวงการไอดอลอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าทุกคนพยายามมากเลย ใช่ แบบเหมือนเห็นแบบมีรายการนี้ใช่ไหม คือ ก็ยังไม่ได้ดูหรอกว่าจะไปดูชื่ออะไรนะ Last Idol หรอ น่าสนใจมาก ว่าจะน่าเดี๋ยวจะไปดูนะคะ เพราะว่าเพื่อนสิตาไปแข่งด้วย ดูแบบดูยากมากอะคือแบบแข่งกันจริงๆอะแบบ ถ้าสิตาคิดว่าถ้าสิตาแบบไปแข่งรายการนั้นน่าจะไม่ติดแน่ๆเลยนะคะ จริงเหรอดราม่าเหรอนั่นแหละทุกคนมิมี่น่ารัก นี่คนนี้น่ารักที่สุดเพื่อนเขาน่าที่สุด ชื่อสาวน้อยใช่ ทุกคน ฝากเพื่อนสิตาด้วยนะ <laughs> ชื่อสาวน้อยใช่เคยไป เที่ยวเล่นด้วยกันอยู่ น่ารักมากน่ารักมากๆค่ะแบบมีออร่าไอดอลแบบออร่าไอดอลแบบยิ้มหวานอะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่ใช่ทุกคน แต่เดี๋ยวจะไปโหวตให้เพื่อนค่ะ <laughs> หาวิธีโหวตก่อนนะ